สวัสดีค่ะ กระเช้าจาก FOMMDEALER by Megadis นะคะ เดี๋ยววันนี้กระเช้าจะพาไปชมวิธีการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า FOMM One โดยใช้ Portable Charger หรือว่าสายชาร์จแบบพกพาที่เรามาพร้อมกับ FOMM One นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่าอันดับแรกเลยที่บ้านของเราค่ะ ต้องติดตั้งปลั๊กแบบสามรู แล้วก็มีระบบสายดินรองรับด้วยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองชาร์จนะคะ อ่าเสียบปุ๊บอ่ามาดูตรงนี้ค่ะ มาดูว่า สถานะของการชาร์จพร้อมหรือเปล่า อันดับแรกเลยค่ะ สถานะเปิดปิดเนี่ยต้องโชว์ power สีแดงนะคะ แล้วก็ขึ้นกำลังชาร์จไฟกระพริบอยู่ นี่ก็คือจะเป็นการพร้อมแล้วว่า สายชาร์จของเราแล้วระบบไฟที่บ้านของเราเนี่ยพร้อมชาร์จรถนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเสียบกับตัวรถคำว่าการเชื่อมต่อเนี่ยค่ะ ก็จะโชว์ขึ้นด้วย โอเค อันนี้พร้อมในการชาร์จแล้วนะคะ เราก็จะมาชาร์จที่รถของเราค่ะ ก็ถอดตรงนี้ออกนะคะ โอเค เสร็จปุ๊บค่ะที่รถของเราเนี่ยเขาจะมีล็อกตรงนี้สองอันนะคะ แนะนำว่าให้ใช้นิ้วแบบนี้ค่ะ ปลดล็อก อ่า ก็ดันขึ้นแก๊กนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกหรือว่ามีน้ำนะคะ ให้เราเช็ดก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือตรงนี้แห้งละ โอเค เดี๋ยวลองชาร์จนะคะ อ่า เมื่อสักครู่ เมื่อเราเสียบตัวสายชาร์จของเรากับตัวรถไปแล้วค่ะ จะมีดังแชบเบาๆ เหมือนเสียงกล้องถ่ายภาพนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นการที่ mechanic ระหว่างสายชาร์จกับรถค่ะทำการล็อกกันแล้วนะคะ ตัวนี้เราจะไม่สามารถดึงออกได้แล้วนะคะอ่าเห็นไหมดึงออกไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็จากนั้นปุ๊บเราก็งับเข้าไว้นะคะ เสร็จปุ๊บเรามาดูที่รถของเราค่ะ ว่าหน้าจอโชว์อะไรบ้างนะคะอ่าตรงนี้นะคะที่หน้าจอเมื่อเราชาร์จไฟนะคะ หน้าจอจะโชว์แบตเตอรี่ แล้วก็เป็นปลั๊กกระพริบนะคะ ถ้าสมมุติว่าบังเอิญระหว่างชาร์จอยู่เนี่ยเราเผลอไปสตาร์ทรถจะเกิดอะไรขึ้นอ่าลองนะคะ จะมีเสียง alarm ตี๊ดตลอดได้ยินเสียงไหมคะอ่าทีนี้ทำยังไงนะคะทำยังไงเราก็ถอดตัวกุญแจออกมาค่ะ ปิดประตูปึ้งหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เปิดออกมาค่ะ จากนั้นปุ๊บค่ะแค่ดึงสายชาร์จ ตัวนี้เหมือนเหมือนเวลาที่เราเอาสายชาร์จปกติก็คือเปิดประตูนะคะ เอาสายชาร์จออก รอให้เขาดังแชบเหมือนกล้องถ่ายภาพอีกก่อนคือการปลดล็อกนะคะให้เอาออกนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ สมมุติว่ากรณีที่มีคนมาดึงหรือว่ากระชากสายชาร์จของเราเนี่ย อาจจะทำให้ mechanic มันงัดกัน ดึงสายชาร์จออกไม่ได้ ให้เราดันแก๊กไปครั้งหนึ่งนะคะ ให้ได้ยินเสียงแก๊ก เสร็จปุ๊บก็ค่อยดึงออกมาตรงๆ ก็จะเอาออกได้นะคะ เวลาการล็อกก็คือล็อกใช้สองนิ้วเหมือนเดิมค่ะ อย่างนี้นะคะ โอเค เรามาลองดูกันนะคะว่าเสียงรถของเราที่เราเอาสายชาร์จออกเรียบร้อยเนี่ยเงียบหรือยัง นี่เสียงเงียบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เอากุญแจออก เอาสายชาร์จออกนะคะ เสียงเงียบไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาชาร์จรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราเอ่อไม่เผลอละ เรามาชาร์จปกตินะคะ เอาใหม่ อ่า อ่า เสียบเหมือนเดิม แจ็ค อ่า เสียงแคบละ จากนั้นก็เอานี้บักลงนะคะ อ่ะทีนี้ ขอให้ดูหน้าจออีกครั้งหนึ่ง นี่ ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ที่มีหน้าจออย่างนี้นะคะ สมมติว่าผ่านไปประมาณห้านาที ตัวนี้ค่ะ หน้าจอเขาจะดับลง ทำยังไงเราจะรู้ว่า เราชาร์จได้เท่าไหร่แล้วนะคะ อ่า ก็คือเราจะเหยียบเบรกนะคะ สมมติว่าหน้าจอดับไปนะ แล้วเราก็เหยียบเบรกจึ๊บ สักพักหนึ่งหน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นแบบนี้ปกติ เราก็จะรู้ได้ว่า โอเค เราชาร์จได้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้ว โอเค สมมติว่า เอ่อ เราจำเป็นต้องเดินทางละ ถึงแบตจะไม่เต็มนะคะ เราสามารถใช้งานได้ แล้วก็เอาสายชาร์จออกนะคะ โดยการเปิดประตู อันดับแรกเลยเปิดประตูก่อน เพื่อจะให้ mechanic ระหว่างสายชาร์จกับตัวรถปลดล็อกกันนะคะ แล้วก็ดึงตรงๆนะคะ อ่า อย่างนี้ ชึบ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อย เขตที่เราก็จะมาเก็บสายชาร์จกัน ก็คืออันดับแรกเลย เราก็เอาออกจากตัวรถก่อน แล้วก็ค่อยมาเก็บจากตัวนี้นะคะ แนะนำนะคะว่าในการเก็บสายชาร์จให้เก็บไว้ที่ในรถของเราเลยนะคะ เผื่อกรณีจำเป็นต้องแบบออกนอกเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้สะดวกสบายในการชาร์จรถนะคะ